สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเว็บเดอร์เอ่อ <laughs> Gamer หน้าจอครับ ในคลิปนี้อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Fortnite <laughs> พร้อมไหมยังเจ้าพร้อมไหมยัง ผมตอนนี้ผมมาเล่นกับน้องผมสองคนนะครับ ผมเพิ่งหัดเล่นนะ น้องผมก็เหมือนกัน แต่ว่าน้องผมเล่นก่อนผม น่าจะจะราวสามสี่วันแล้ว อ่า เราไป ตีสองตั้งยังไงวะ ดูโอไง ไป เจ้ากดพร้อมสิ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเหรอ มาแล้วเจ้า
แล้วโดดไหนดี
เจ้าตีมา
อ่า เราไปไปไปตรงไหนไม่รู้แถวไหนก็ได้ที่มันมีเมืองอะตรงไหน ไกลๆหน่อยแล้วกัน ท้ายๆแบบนู่นอะ เฮ้ยไม่ใช่ตรงนั้น
แต้มยัง
ตรงนู้นไปนู่นไป
ได้
เราโดดเลยปะ
อาลงแล้ว
ไหนว่าตรงที่ข้ามาค่ะ ไม่เห็นขึ้นบนแมปเลย
<laughs> อ่ะค่าขึ้นเนี่ยจะจะถามเขาว่า มีคนลงเต็มเลยเจ้า ว่าเรา คนบนหัวเต็มเลย
ลงตรงไหนแถวๆนอกเนี่ยด้านนอกด้านนอก เอาไปนู่นแล้ว ไม่รู้อะข้าลงบ้านนี่แล้ว
เข้ามาถึงแล้ว
ข้าลงขอบนอกเมืองตรงนั้นนะบ้านอะไรบ้านลิบ้านริมน้ำอะ
ไอ้ยเวรเลยข้าลงมาไม่เจอของ
อะไรนะ
มาไม่เจอของอะไรเลย
เฮ้ย ชิบหายแล้ว เจ้าชิบหายแล้ว
อะไร อะไร
เข้ามาก็เจอตีนเลยแล้วมันดำน้ำไม่ได้อะเกมเนี่ย
โอ้โห
เรื่องมึงเลยมึงยิงให้กูโดนให้โดนเถอะ ยิงให้โดนกูเถอะโมเมนต์ดีโมเมนต์พี่ดี
ข้ากำลังข้ากำลังโดนไล่ล่า เจ้า ข้าข้ามีข้ามีดาบโง่เล่มเดียว ไป ก่อน ฮัลโหลสวัสดีครับ เหี้ยมันไม่ยิงข้าเจ้า หายไปเฉยเลย
เอ้ยนี่มันผู้เล่นใหม่นี่หว่าข้านึกว่าข้าจะตายซะแล้ว
อ้าว อ้าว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  อ้าวอ้าว ว้า
เป็นไงเจ้า
ปีเลยข้าเอาดาบไปตบมันล้มไปตัวเจ้า เจ้าลงคนละที่กับข้าข้าตายแล้วนะ
จบแล้ว
ถ้ารอความตายได้เลยเพราะว่าเจ้าอยู่ไกลเกิน กดอะไรไม่ได้เลยฮะ บอกได้ด้วย
จะดูจะดูอะไรนี่เจ้าเจ้าตายยัง
สั่งมันหก ตายแล้ว
ข้ากำลังสอดส่องดู เล่นยังไงวะไว้ปุ่มโคตรเยอะ <laughs> คนที่เล่นได้เก่งมากนะเจ้า แต่ว่าสร้างบันไดยังไงวะเนี่ยอันนี้คือ ฐานใช่ป่ะโอเค บันได
จำลองการสร้างเมือง
บันไดอันนี้ เฮ้ย จะว่าใครยิงได้ไหม
ก็ยิงไปเถอะ ครับ ยิงไม่โดนเลยอ่ะ
ใช่ไง
ใช้ปืนใช้ปืนเข้าไปชิดเลยก็ได้
คิดว่าข้าจะยิงโดนไหมล่ะ
ลูกซองนะ ซองนะเข้าไปปั๊มหน้ามันละ
เฮ้ยนู่นเนี่ยนู่นเนี่ย อะไรไม่รู้ตั้งไว้ก่อนกันโดนยิง อะไรวะเนี่ยข้าสร้างอะไรอยู่วะเนี่ย <laughs> ไอ้เชี่ยคนที่เล่นได้นี่มันเก่งจริงๆเลยนะ
แต่ลูกซองก็ได้ระยะไกลขนาดนี้แล้ว ปืนสี่เจ้าปืนสี่มีตัวว่ะ
เอ้ย
เลขสี่เลขสี่
ปืนสี่อะไรลูกปืนสามปืนสาม โอ้โหหมดนี่ว่ะเฮ้ย เอฟ สี่ มีปะวะ เอฟ สี่ ก็ไม่มีไม่มีอะไรเลยนะไม่มีอะไรเลยนะ ยายาค่ะกดอะไรวะกด
สี่สี่
กดหกกดหกกดหก
สามเจ้าปั๊มเกาะปั๊มเกาะปั๊มเกาะ
กดหกกดหกกดหก
มันไปให้เพื่อนมันชุบแล้วเจ้าเร็วเข้า ตกตายนะเจ้า ระวัง
ใช่เลย แล้วเจ้าอยู่ไหนอะ
ตายแล้ว
แล้วมันชุบเจ้าได้ปะเนี่ยตอนเนี้ย
ตายแล้วจะไม่เก็บของอ่ะ
ก็กด E เก็บเออ
เจ้าดูด้วยสไนสีฟ้าสีน้ำเงิน จริงนะเจ้าของเก็บได้แค่ห้าอย่าง จะต้องเลือกทิ้งปืนไปหนึ่งปืน ถ้าสไนเจ้ามีสองกระบอกเลย
สีฟ้ากับสีน้ำสีเขียวกับสีน้ำเงินอะไรดีกว่ากัน
เห็น ต้องเลือกก่อน เพิ่มเกาะ ตอดไอ้ ไอ้แย่ข้างหน้าเจ้าน่ะ เพิ่มได้ห้าสิบ
แล้วทิ้งปืนกดอะไรอะ
กดแถบลากทิ้งไปเลย
ใช่เลยมันเปิดแท็บไม่เห็นมีอะไรเลย
ถ้าไม่มีเลย ถ้ากดแท็บเป็นเปิดกระเป๋าอ่ะ เจ้าปุ่มแล้ว
ปุ่มไม้ปุ่มไม้ มือตื้อเลย
อ่ะเจ้าเก็บอันนั้นดิ เก็บสไน
ข้าจัดของก่อน
แล้วก็ปืนสี่เจ้าก็เอาไอ้นั่นมาแทนอ่ะ เอาไรเฟิลอีกกระบอกนึงอ่ะพวกสีเขียวอ่ะ ถ้าของ ทำไมปั๊มกล่องให้เต็มเลย ต้องใช้โหลใหญ่ ที่วางอยู่ตรงนั้น ต้นอยู่นะ บันเดด เป็นยาฮิวเล็กเพิ่มเลือดได้เจ็ดสิบห้า สูงสุดคือเจ็ดสิบห้า
โอเค มันยิงกันข้างหน้าว่ะ
ก็เข้าเลยวง
ตอนนี้เราอยู่ในวงปะเนี่ย
ในวงไม่ไม่อยู่ไม่อยู่
แต่ว่าวงอยู่ไหนวะ
เจ้าอยู่เจ้าอย่าอยู่ไกลจากวงเยอะเลยเจ้าเห็นเส้นขาวๆปะล่ะ
อ๋อโอเค
ที่ลากจากตัวเจ้าอะ เราก็รีบวิ่งเข้าวงเลยฮะเก็บกระสุนด้วย จะต้องรีบแล้ว เวลาจะเหลือน้อย สามวิวงจะบีบ แล้วก็เหลือคนอีกยี่สิบคน
ข้ารอดมันได้ไงวะเนี่ย
แล้ว สนใจการต่อสู้ ใจเอาชีวิตรอด เจ้าคอยตีต้นไม้ระหว่างทางไปด้วย แล้วก็ระวังพายุด้วยนะ
พายุมันทำอะไรเราได้
นะฮะ ข้าไม่รู้ข้าไม่เคยโดนแต่มันฆ่าเราได้ ข้าคิดว่าอย่างนั้น
เลย แต่ว่าข้าจะวิ่งผ่านไปได้หรือเปล่า
ตอนนั้นเจ้านิ่งๆเถอะ ต้องตีกำแพงเอาไปตีประตูประตูต้องเลือดเยอะ ไอ้ลูกซองสีน้ำเงินนะ แล้วเจ้าไม่เปิดกล่องเลย เปิดกล่องเปิดกล่อง
กล่องมีกล่องด้วยเหรอ
ถ้าเจ้าเห็นปะ ทันทีหลังมียิงนะ
ใครยังไม่ชินกับการสร้างเลยวะ
ถ้าก็ไม่ชินเหมือนกัน <laughs> จะส่องงั้นเหรอ คนว่ายน้ำอยู่เจ้าใช่ปะใช่คนว่ายน้ำปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
จะดูสิสไนเจ้าอะ จะสร้างไปที่สูงทำไม
ก็เพื่อจะใช้สไนด์
น่าน่าน่ะทางขวาได้ทางซ้าย ซ้ายทางซ้าย
ไหน
นะ นะทางซ้ายนะเจ้าไม่เห็นหรือ นะหลังต้นไม้ต้นไม้บังอยู่ มันยิงกันนะเจ้าไม่เห็นเท่กระสุนเหรอ
ก็เห็นแล้วก็เห็นแล้ว
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตอนนี้ใกล้อยู่ใกล้เจ้ามากเลย เจ้าวิ่งเข้าไปปืนกลสาดตาเอาก็ได้เลย คนนะคนเลย ไปก็ได้ เฮ้ย <laughs> ยิงโดนอย่างยาก ยาก วิ่งเข้าไปเลยใช้ลูกซองง่ายกว่าเยอะ ชนกันเลยนะระยะระยะกลางแล้ว
ปืนอะไร
ทอง เดียวกับเจ้านั่นแหละ
ใครยังไม่หิวข้าว เฮ้ย
อะไร
ไม่รู้ข้า
ไปยังไงหรือเจ้า
ข้าเจอปืนสีม่วง
คนนั่นน่ะเดี๋ยวก่อน ปืนที่ยิงช้ากว่า คนเมื่อกี้นี่ เป็นอย่างนั้น
เข้าวง มียาไหมเนี่ยเนี่ย ยามันเก็บได้เยอะใช่ป่ะ ข้าไม่ต้องไปไหนแล้วอยู่แถวนี้แหละ สร้างไปสูงๆไหมฝึกสร้างกลางวงเลยข้าจองเนี่ยเนี่ย ไงพื้นที่ที่ข้าเลือกไว้ <laughs> เออนู่นไง
ต้องยิงดักหน้า
ไหนหรอวะ
ล่างข้างล่างเจ้าเจ้าใช้เป็นกลเลยก็ได้ อัดลงไป
เฮ้ยมีคนเสือกมีคนเสือก
เฮ้ย
อาร์ พี จี ป่ะน่ะ
คนต้องเป็นคนเจ้าต้องขับ <laughs> ลูกซองมันต้องใกล้จริงๆถ้าไกลมันจะแบบ
เดี๋ยวนะมันโดนหมอกบีบตายอ่ะ
เกมนี้หมอกแรง
โคตร โคตรไกล easy เจ้าโอ้ค่าฝึกเล่นครั้งแรกไงมันก็เลยแบบง่ายใช่ป่ะ
เจ้าไม่ได้ลงที่เดียวกับข้าไงข้าโดนลุมตาย ข้าอุตส่าห์ทำมันล้มไปได้ตัวหนึ่ง
ต่อไหม จะต้องเอาไม้ใกล้ปากหน่อยแล้วล่ะ เสียงเจ้าขาดหายบางช่วง
ไป ไปเลย
กังนำสไตล์ก็มา เต้นเต้นมันกดอะไรวะ
ไม่รู้
มาแล้วเออ
ตรงไหน
นี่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  มันไม่เห็นขึ้นตรงที่ mark เลยอะ
อ่ะ
ต้องเปิดแมป
ขึ้น
ไปเลยปะ
ถ้าขึ้นนะ ไปเลยปะล่ะจะลงแล้วเหรอ
ข้ายังหลงทิศอยู่เลย
จะไปไหน ที่กันเลยเนี่ย เกี่ยวข้าหรือเปล่า เข้าไปไม่ถึงเวรละ ต้องไปใกล้กว่านี้
แล้วทำไมข้าไปไม่ถึงวะ ไปไปไปที่ไหนก็ไป
เดี๋ยวข้าเลย
มาร์กแล้วแม่ง
ไม่ขึ้นเหรอ
คือแบบมันไม่ขึ้นลูกศรชี้บน ที่บอกทิศอะเจ้าพอเข้าใจใช่ป่ะ อ่ะไปข้าลง
เฮ้ย อ๋อ
เกิดอะไรขึ้นเจ้ามีคนป่ะ
หมา
มีเสียงคนยิงกันไหมนะ
ใช่ไงแล้วก็มีคนยิงหมาอยู่ เออใครยิงมันล้ม
โอเค
ถ้าไม่มีอาวุธ ไปเจ้าเนี่ยตรงข้าเนี่ย
โอเคข้ากำลังไป
ข้ามันอาวุธข้าหมด
ตรงเจ้าเลยนะ
ไม่เห็นนะ นั่นเนี่ยอยู่ข้างหน้าข้าเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย ไปไหนแล้ววะ
อ่ะก็ไม่เห็นนะ จะยิงโดนไหม
โดนที่ไหนแล้วไม่โดน
มาเจ้าชุบข้าก่อน หมดพอดีครับเขาวิ่งเข้าไปตีมันโดนยิงตายวีเลย กระสุนไหม เลยจะเหลือน้อยหรือเปล่า
เยอะเยอะอยู่เยอะอยู่
จะเหลือเท่าไหร่
เยอะค่าเลย เหลือ แปดสิบสี่ เราจะขึ้นไงเนี่ยเราต้องต่อขึ้นไปใช่ปะ
ต่างละ โอ้ หมาหมาก็ถูก ร้านขายปืนด้วย
ผู้เล่นเกมนี้ไม่ค่อยสร้างนะ <laughs> ทั้งที่มีระบบสร้างกันไปมันน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่เหมือนเรามาเจ้า
ซื้อกระสุน เราจะเอากระสุนหรือเปล่าเป็น กระสุนค่าเต็มแล้ว